เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
หากคุณกำลังมองหาบ้านสวยๆให้กับสัตว์เลี้ยงแสนรักของคุณ ที่หาเท่าไหร่ก็ยังไม่ถูกใจ เพื่อนคู่คิดวันนี้มีหนึ่งแนวทางใหม่ ซึ่งอาจเป็นตัวเลือกที่ใช่ให้กับคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ความสุขเล็กๆของคนรักสัตว์ คงหนีไม่พ้นการได้เห็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองมีบ้านสวยๆสักหลัง และคงจะดีไม่น้อยนะคะ ถ้าคุณสามารถประกอบบ้านหลังนั้นได้ด้วยตัวเองค่ะ
ลูกค้าไปไม่ต้องมีใบว่าจะทำยังไงเขาก็จะเอาไม้เสียบได้เลยสี่ด้านผู้หญิงก็ต่อได้ <laughs> ป้าก็นั่งต่อถอดต่อ
ในสังคมยุคปัจจุบัน หลายครอบครัวให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงในฐานะสมาชิก ที่ต้องเอาใจใส่ดูแลไม่ต่างไปจากสมาชิกคนอื่นๆ นี่จึงเป็นปัจจัยที่ทำให้มูลค่าตลาดเครื่องใช้และอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยง สูงถึง 1,400 ถึง 1,500 ล้านบาทเลยล่ะค่ะ
ป้าก็จะใช้เป็นพวกไม้เซาะร่องป้าก็กลัวว่าเวลายิงอย่างเงี้ยตะปูมันพาดออกมามันจะแหลมออกมาอะไรเงี้ยมันก็จะไปข่วนเอาสัตว์เลี้ยงได้
คุณวรรณีอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า บ้านสัตว์เลี้ยงของเธอนั้นทำมาจากไม้ยางพารา รูปทรงกระบอกกลมมน ประสานต่อกันจนเป็นบ้าน ยึดต่อด้วยน็อต ไม่มีการใช้ตะปู จึงช่วยป้องกันอันตรายที่สัตว์เลี้ยงอาจจะถูกตะปูเกี่ยว
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
ป้าก็จะเน้นความหลากหลายของสินค้าใครเข้ามาถ้าถามหาชูก้ามีบ้านอยู่ไหมมีอะไรไหมป้าก็พยายามจะหาให้เขาหาให้ลูกค้า
ด้วยใจที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ทำให้คุณวรรณีได้ต่อยอดความคิด เพิ่มความหลากหลายให้กับสินค้าในรูปแบบต่างๆอีกมากมาย โดยเล็งไปที่กลุ่มของตกแต่งบ้านและสวน รวมถึงสินค้ากิฟต์ช็อปต่างๆ ทั้งนี้ก็เพื่อเพิ่มกลุ่มลูกค้าให้กว้างขึ้นค่ะ
ถ้าเราแบบซื้อของเขาแล้วเราไม่ได้ตามที่เราต้องการเราก็จะเสียความรู้สึกเราสั่งอะไรเราก็อยากจะได้อย่างนั้นเราก็คิดว่าลูกค้าก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
ถ้าคุณทำคุณจะได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้เพียงเพราะคุณไม่ได้ทำ นี่เลยค่ะ นิยามง่ายๆของคำว่าสำเร็จ คุณผู้ชมคะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างสำหรับความคิดที่ดีเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณค่ะ เช่นเคยค่ะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม คลิกเข้ามาอ่านได้ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด